วิธีปลดล็อกหน้าจอโทรศัพท์มือถือซัมซุงอ่ะด้วยการสแกนลายนิ้วมือเขาทำกันยังไงไปดูกันเลยครับ อันดับแรกให้เราเข้าไปที่การตั้งค่า เลื่อนลงมาด้านล่างครับไปหาคำว่าล็อกหน้าจอ ไปแตะที่คำว่าชนิดการล็อกหน้าจอ และให้เราไปเลือกลายนิ้วมือครับ กดดำเนินการ เวลาตั้งสแกนลายนิ้วมือจะมีสองแบบนะครับในบางรุ่นน่ะก็คือจะให้เราตั้งตรงนี้นะครับส่วนบางรุ่นก็คือจะตั้งตรงหน้าจอตรงนี้เลย อ่ะให้เราทำการตั้งสแกนลายนิ้วมือนะครับ แตะลงไปยกขึ้นมานะครับทำไปเรื่อยๆนะครับให้จนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับให้เรากดคำว่าเรียบร้อย กดเรียบร้อยอีกทีหนึ่งครับ เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวลองพักหน้าจอดูนะครับ กดเปิด กดสแกนลายนิ้วมือได้เลย นี่ครับก็จะปลดล็อกหน้าจอให้เราเลย ยังไงก็ไปทดลองทำกันดูนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปครับ